เช้านี้10 โมงนะทุกคนน้องยังไม่ออกเลยแถมน้องไปเจาะจุดใหม่เพิ่มเลยทุกคนนี่
ทุกคนทุกคนทุกคนวันนี้ท็อปจะพาทุกคนมาฟักไข่เต่ายักษ์ที่ใหญ่อันดับ 3 ของโลกกัน ถ้าพูดถึงเต่าบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก อันดับ1นะทุกคนก็คือเต่ากาลาปากอส อันดับ 2 ก็คือเต่าอัลดาบาและที่เราจะฟักในวันนี้นะทุกคน เป็นเต่าที่ใหญ่อันดับ 3 ของโลกเชียวนะ นั่นก็คือเต่าซูคาตา ทุกคนลองคิดดูเต่าที่มีขนาดใหญ่อันดับ 3 ของโลกอะไข่เขาจะใหญ่ขนาดไหนทุกคนใหญ่เท่านี้เลยหรือเปล่าไข่นกกระจอกเทศเลยเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะทุกคนไข่เขาอันแค่นี่เองเดี๋ยวเราไปช่วยกันฟักไข่เต่ากันนะทุกคนปะ
เนี่ยปาล์มดูดิน้องเริ่มจะออกมาแล้วดูดิตรงนี้นิดนึงอ่ะเมื่อกี้เขาเห็นน้องเอาจมูกดุนๆออกมาด้วย
อ้าวมันเข้าไปแล้วเหรอ
ใช่เข้าไปแล้วตอนนี้น้องเข้าไปหลับอยากรู้จังเลยเปิดหน้าต่างบ้านได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นหน้าต่างบ้าน
ก็แอบแกะนิดนึงได้ไหม
แอบแกะได้ไหมไม่ได้มือบอลอ่ะมือซนนะเราอ่ะ ไหนท็อปขอซนนิดนึงนะทุกคน
จะแกะเหรอ แอบดูเหรอ
ใช่จะแอบดูทุกคนทุกคนว่าน้องจะใช้เวลากี่ชั่วโมงในการออกมาจากไข่ใบนี้ทุกคนเรามาลุ้นไปด้วยกันดีกว่า
ตอนนี้เป็นเวลา 15 นาฬิกาบ่าย 3 โมงนะทุกคนน้องเพิ่งเริ่มเจาะนะทุกคนจะไปจบที่กี่ชั่วโมงเนี่ย
เนี่ยปาล์มดูดิน้องแอบมองเราพอเขาได้ยินเสียงคนปุ๊บเขาก็จะกลับเข้าไปเลยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยากให้ทุกคนเห็นจังเลย นี่ทุกคนมือสั่นเลยดูดิ นี่
ไม่เห็น
ไม่ได้แล้วมือสั่น
เดี๋ยวท็อปจะพาน้องเข้าตู้ก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันทุกๆ1 ชั่วโมงนะบ๊ายบาย
อุ้ยนั่นไงน้องดันแล้ว
อุ้ย อุ้ย เนี่ยเห็นไหมเราเสียงดังอ่ะน้องก็เลยกลับไปแอบเหมือนเดิมเลย จ้าเอ น่ะเสียงดังเข้าไปเลย จ้าเอทุกคน ไหนมีใครเห็นหน้าหนูมั่งหนูจมูกมาหายใจแป๊บนึง
ตอนนี้ 16 นาฬิกานะทุกคนผ่านมาอีก1 ชั่วโมงดูน้องไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะทุกคนทุกคนว่าน้องจะออกมาตอนชั่วโมงที่เท่าไหร่ลองทายกันดูทุกคนเดี๋ยวเราไปรอดูชั่วโมงต่อไปดีกว่า
17 นาฬิกานะทุกคนยังไม่ยอมออกมายังขยับอยู่ด้านในอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหมือนจะเอาจมูกออกมาดูโลก
ขยับอยู่แต่ไม่ยอมออก
ใช่น้องค่อนข้างขี้อายเนาะ18 นาฬิกาเหมือนไข่จะแตกเพิ่มอยู่นะ
ตอนนี้ 19 นาฬิกานะทุกคนน้องเอามือออกมาดูดิเนี่ยตอนแรกเขาคิดว่าคือจมูกน้องนะทุกคนมันไม่ใช่มันคือมือ
ทำไมนิ่งจังเอ้าทำไมนิ่งจังเอ้า มันน้องออกไปทำอะไร
แลดูน่ากลัวเนาะ
ขอแกะช่วยนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไม่ได้นอนนะทุกคนน้องจะออกมาไม่ได้นี่ไงแกะไว้ตรงนี้นิดนึงตรงเนี้ยอันนิดนึงนิดเดียว แกะเปลือกตรงนี้ออกนิดนึงนะเชฟนี่จะได้เอามือออกมา นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะทุกคนเราเปิดเปลือกให้น้องนิดนึงแล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าน้องจะออกมาได้ไหม20 นาฬิกาน้องบิดตัวเห็นหน้าน้องแล้วทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นหน้าน้องไหม21 นาฬิกานะทุกคนน้องเก็บแขนเข้าไปแล้วน้องหันหน้ามามองเราแล้วทุกคนดูดิ ดูดิทุกคนข้างล่างยังเป็นไข่แดงอยู่เลยทุกคนเห็นไหม เนี่ยทุกคนใต้ท้องน้องเนี่ยตรงนี้จะมีแต่ไข่แดงนะทุกคนเห็นไหมข้างล่างอ่ะ22 นาฬิกาหรือ4 ทุ่มนะทุกคนน้องยังไม่ออกมาเลยท็อปว่าท็อปจะไปพักผ่อนแล้วก็จะให้น้องพักผ่อนด้วยพรุ่งนี้เช้าเราน่าจะเจอกันแล้วแหละ สาระน่าจะรู้เต่าซูคาต้าเวลาเขาออกไข่เขาจะขุดดินลงไปลึกๆเพื่อวางไข่โดยใน1 ปีตัวเมียสามารถออกไข่ได้ถึง 4-5 ครั้งเลยจากนั้นก็จะรอให้เขาฟักไข่ตามธรรมชาติหรือมนุษย์อย่างเราๆจะไปขุดเอาไข่เขามาใส่ตู้ ใช้ระยะเวลาประมาณ90 วันก่อนที่น้องเต่าจะออกมาลืมตาดูโลก เช้านี้10 โมงนะทุกคนน้องยังไม่ออกเลยแถมน้องไปเจาะจุดใหม่เพิ่มเลยทุกคนนี่ เจาะจุดเก่าแล้วก็จุดใหม่เพิ่ม ตอนนี้ 19 นาฬิกาแล้วนะทุกคนน้องดื้อมากเลยทุกคนดูสิน้องไม่ยอมออกจากไข่อะคือบริเวณตรงนี้มันแห้งหมดแล้วนะทุกคนปกติมันจะออกมาเป็นเมือกเมือกหน่อยด้วยความที่ท็อปตั้งกล้องไว้แล้วก็เปิดตู้ไว้ไงทุกคนมันก็เลยดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยชื้นเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาช่วยน้องกันดีกว่าทุกคนจริงๆคือแตกหมดแล้วแหละแต่น้องยังไม่ดันตัวนะทุกคนท็อปก็ว่าจะช่วยตรงนี้แกะตรงนี้เลย คือน้องแอบเอาขาข้างนี้ออกมาแล้วไงทุกคนก็เลยอาจจะยังไม่ดันตัวนะทุกคนนี่เปิดดูหน่อยชี้กาเอ เปลือกแห้งแล้วจริงๆด้วยทุกคนนี่หน้าน้องไหมเอ่ยเด็กขี้อายของเรา ท็อปขอปอกช่วยด้านบนก่อนละกันทุกคน เนี่ยเมือกเขาอะมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นไหมมันแห้งแล้วมันกลายเป็นก้อนแบบนี้เลยเป็นเหมือนเยลลี่เลยอะโอ้ยทุกคนดูดิกระดองสวยมากกลมบล็อกเลยเหมือนลูกปิงปองเลยอะ โอ้ยเพิ่งมาดันตัวทุกคนสงสัยข้างบนมันติดแต่หนูบอกว่ามันดันยากนะ
ดันตัวแล้ว
ใช่ดันตัวแล้ว นี่ทุกคนพอน้องออกจากไข่คือน้องจะเป็นแบบนี้เลยก็คือเป็นลูกเต่าแบบนี้เลยนะทุกคนองค์ประกอบครบ
ก็น้องเป็นเต่าอ่ะ
ใช่แต่ว่าใต้ท้องน้องเห็นไหมทุกคนน้องจะพกอันนี้มาด้วยเขาเรียกว่าไข่แดงนี่ทุกคนเคยเห็นไข่แดงเต่าไหมนี่ โอ้ยหน้าเลอะมากเลยเหมือนเด็กเพิ่งแรกเกิดนะทุกคนเปื้อนไปหมด
เหมือนสะดืออะ
ใช่เหมือนสะดือเดี๋ยวขอเช็ดหน้านิดนึงเช็ดหน้านิดนึงนะ มันเปื้อนไปอะเราอะ ดูดิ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  โอเค โอเค สิ่งนี้ที่เราเห็นนะทุกคนเรียกว่าไข่แดงเราไม่ต้องทำอะไรเขานะทุกคนเราจะต้องรอระยะเวลาให้ไข่แดงของเขาอะหดกลับเข้าไปทุกคนก็จะกลายเป็นกระดองแบบเรียบๆอันเนี้ยพ่อกับแม่เขาฝากมาให้คือเขาอะไม่ต้องกินอาหารนะทุกคนเขาจะดูดซึมไข่แดงตรงเนี้ยเข้าไปนะทุกคนเป็นสารอาหารของเขาจนอันเนี้ยมันแห้ง ทุกคนดูน้องนี่ <laughs> น้องออกมาเสร็จปุ๊บเมื่อกี้น้องหาวด้วย น้องหน้าตาน่ารักไหมทุกคนแต่รู้สึกว่าน้องน่าจะเดินยากนิดนึงเพราะน้องติดไข่แดงข้างล่างใต้พุงดูดิทุกคนขาแตะพื้นไม่ได้เลยขาลอยเลยยินดีต้อนรับสู่โลกมนุษย์ครับ
ติดไข่
ติดไข่แดง
มันเดินไม่ได้ไง
อุ้ยมันกิ้ง
จนกว่าไข่แดงจะหมด
ใช่ดูดิเดินตัวกุ้ง
แต่อยากเดินแล้ว เฮ้ยเกิดมาก็หิวแล้วคุณท็อป
กินมือหมดแล้วอ่ะทุกคนโอ้ในท้องยังกินไม่หมดเลยไข่ตรงนี้แล้วก็อยากเดินแล้วอ่ะทุกคนที่ออกมาตอนนี้นะอยากเล่นเลยเนาะใช่ไหมตอนบอกให้ออกไม่ยอมออก ดูดิ
กินได้ไงอะ
จะกินได้ยังไงต้องรอไข่แดงในท้องหมดก่อนเราถึงจะเริ่มกินโตมาอ้วนแน่เลยเนี่ยกินเก่งแน่เลย เนี่ยทุกคนถ้าไม่ติดไข่อันนี้นะท็อปว่าเขาวิ่งจูนแล้วแหละเขามาวิ่งมาหาท็อปแล้วเนี่ย
พยายามจะก้าวอยู่แต่ว่าไข่มันทำให้ตัวลอย
ใช่ ใช่ น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนกระดองก็สมบูรณ์ดีอ่ะทุกคนท็อปไม่เคยฟักเต่าเด็กอย่างนี้เลยน่ารักอ่ะทุกคนมีไข่แดงติดพุงด้วยตั้งแต่เกิดเลย ชอบความเดินไม่ไหวของน้องเลยทุกคนมันติดไข่ใต้พุงอ่ะ โอ้ย ง่วงก็ง่วงหิวก็หิวอยากกินนะ เดี๋ยวเราจะทำหลุมนะทุกคนแล้วเราก็จะวางน้องไว้แบบนี้นะทุกคนเพื่อป้องกันน้องพลิกคว่ำนะทุกคนนี่พอดีเลย
ไม่งั้นเดี๋ยวจะหงายท้องได้เนาะอุ้ยอยากเดินแล้วอะท็อป
ใช่เดี๋ยวจะ ใช่ ลากไข่แดงไปเลยแล้วทำไมตอนหนูอยู่ในไข่หนูไม่ active แบบนี้เลยหนูจะนอนอย่างเดียวเลยอะ ท็อปว่าท็อปเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีกว่าทุกคนน่าจะ work กว่านะอย่างเงี้ยว่าไหมนี่ ป้ารอไข่แดงน้องยุบนะทุกคนเดี๋ยวท็อปถ่ายอัปเดตให้ทุกคนดูทุกวันเลยแค่วันแรกก็เดินเก่งนะเนี่ย จะไปไหน
ผมว่าเดินออกแน่เลยท็อป
จริงเหรอกดให้ต่ำลงไปหน่อยนึงสินี่ฟึบ
ออกมาได้แน่
อย่าดื้อสิ ตอนนี้น้องอายุได้1 วันแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูไข่แดงน้องดีกว่าอู้หูหายไปเยอะเลยแล้วน้องกินเก่งมากเลยนะเนี่ยไข่แดงเหลือนิดเดียวเองอะนี่ตอนนี้ไข่แดงไม่ค่อยติดแล้วเห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหมวางขาได้แล้วเริ่มไม่ค่อยติดพุงแล้ว นี่ยังไม่ครบ24 ชั่วโมงดีนะทุกคนไข่แดงหายไปเร็วมากเลยอ่ะ
กินเก่งนะ
ใช่กินเก่ง
เรียกว่ากินไหมอะ
เรียกว่าไงก็ไม่รู้เรียกว่าดูดเข้าไปเหรอ
ใครหน้าท้องกินเหรอ
ใช่ เหลือไข่แดงแค่นี้เองทุกคนเราคิดว่าพรุ่งนี้น้องน่าจะดูดกลับไปแล้วก็เรียบแล้วแหละนี่ ตอนนี้น้องอายุได้2 วันนะทุกคนท็อปอยากให้ดูตรงไข่แดงน้องมากเลยทุกคนหายไปแล้วดูดิ
เร็วเนาะ
เรียบไปแล้วอ่ะใช่น้องดูดกลับเข้าไปนะทุกคนแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะปิดสนิทกลายเป็นกระดองเลยเร็วอ่ะ2 วันหมดเกลี้ยงเลย ทุกคนท็อปจะเทียบเต่า2 วันกับ 2-3 ขวบให้ดูนะนี่โอ้โหคนละไซส์กันเลยทุกคนยังไม่ได้ช่องหนึ่งของอันนี้เลยอ่ะดูดิโอ้โหใครจะคิดเนี่ย2 วันโตมา 2-3 ขวบจะขนาดนี้ใครจะคิดเนาะแต่นี่ถือว่าโตช้านะทุกคน
บางคนนะ3 ขวบตัวเท่าล้อรถแล้วนะท็อปอันเนี้ย
ใช่ตัวเท่าล้อรถแบบล้อรถ4 ล้อแล้วอ่ะพากันไปด้วยได้ไหมเนี่ย พาน้องไปด้วยเนี่ยจริงๆไซส์เนี้ยกระดองก็ยังแข็งไม่เท่ากันนะทุกคนของพี่ใหญ่นี่คือแข็งกุ๊กๆแล้วนะแต่ว่า
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
อัน
กลัวตกหรือเปล่า
พี่กระตุกตอนกินอะไม่ค่อยปลอดภัยเลยกระดองตัวเด็กๆยังนิ่มอยู่นะทุกคนยังไม่แข็งแรงนะเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะเพราะมันยังนุบๆนุบๆนิ่มๆอยู่เลย
นิ่มหรอก็แข็งอยู่นะวันนั้นผมจับก็แข็งอยู่นะ
แข็งในระดับที่ว่าแบบ
ไม่สามารถเคาะอย่างนี้
ใช่มันไม่แข็งกุ๊กอะทุกคน
อันนี้ก็คือแบบแข็งแบบ
อันนี้คือแข็งแบบกุ๊กๆเลยพอแล้วแบบเคาะอย่างเงี้ยดังกุ๊กกุ๊กเลย
แต่อันนี้ก็คือแบบแข็งเฉยๆ
ใช่แข็ง
ก็คือไม่กล้ากด
เห็นไหมเขาบอกมันออกนิ่มๆนิดนึงแต่ยิ่งท้องนี่คือนิ่มเลยนะจริงๆตรงเนี้ย
ก็2 วันเองเนาะเพิ่งออกมาเอง
ใช่ ชอบตอนเล็กๆนะเพราะว่ายังถือไหวแต่อันนี้คือถือไม่ไหวแล้วยิ่งโตยิ่งถือไม่ไหวหนักมากเลย
ใช่หนักจริง
อันนี้คือถือไหวอันนี้สบายใช้2 วันอะ เดี๋ยวเรามาสรุปภารกิจในการฟักไข่น้องกันดีกว่ามีใครทายถูกปะน้องใช้ระยะเวลาในการฟักทั้งหมด21 ชั่วโมงในการออกจากไข่ตั้งแต่เริ่มเจาะจนออกมานะทุกคนจริงๆอ่ะท็อปว่าแอบออกช้านะทุกคนเพราะว่าเราเปิดตู้แล้วถ่ายไงทุกคนความชื้นมันไม่ถึงเพราะฉะนั้นเปลือกไข่เขาอ่ะมันจะออกแข็งนิดนึงเขาก็เลยแบบ ออกไม่ได้อ่ะ
แรงไม่พอ
แรงไม่พอเพราะปกติความชื้นมันจะประมาณ80 อัพไงทุกคนไข่เขาเปลือกไข่เขามันจะออกนิ่มๆเขาจะแบบพั่วออกมาเลยแต่นี่คือแบบโหป๊าป๊าเปิดตู้อ่ะหนูออกไม่ได้เลยมันแข็งเหลือเกินเคาะเคาะเคาะมันออกไม่ได้อ่ะมันออกไม่ได้คือของเหลวที่อยู่ในไข่น้องนะทุกคนก็จะทำให้เปลือกเขานิ่มใช่ไหมแต่ทีเนี้ยอากาศเอาไปหมดเลยทุกคนแห้งเลยแต่ถือว่าภารกิจนี้ออกมาสำเร็จนะทุกคนน้องออกมาแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ดองไม่เบิ่นด้วย
คือบางทีเต่าก็จะมีกระดองที่แบบไม่
ใช่อันนี้
ได้รู้เขาเรียกว่าอะไรนะนับ1 2 3 4อันนี้มี5แล้วอันนี้ก็มี 4
3 4 ใช่ อันนี้มี 4 บางตัวเขาจะมีแบบเบิ้ลๆไงทุกคนบางทีมันก็สวยไปอีกแบบนะเพราะว่าสัดส่วนมาตรฐานนะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ก็คือ 4 5 และก็4นะทุกคนหมายถึงช่องตรงนี้นะเนี่ยตรงกลางมี5ช่องและก็ตรงนี้มี4ช่อง
บางตัวออกมาอาจจะมีตรงนี้แค่แบบ4ช่องตรงนี้เหลือ 3ช่องนี้ก็มีนะ
ใช่ ใช่บางทีอาจจะแบบ6ช่องอย่างเงี้ยโอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะหวังว่าน้องจะโตขึ้นตัวใหญ่ปุ้มบุ้มบุ้มเลย
ใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ไหมใหญ่อยู่แล้ว2 ปีใหญ่อยู่แล้ว
เห็นตัวเล็กๆนี่ก็ตัวแป๊บเดียวก็ใหญ่แล้วเนี่ย
ใช่เห็นอย่างเงี้ยเขาว่าน่าจะเดินเก่งแล้วกินเก่งมากเลยนะทุกคนจริงๆยังไม่อยากให้เดินพื้นนะทุกคนแต่เทียบให้ดูนี่ยังไง
ก็คือเท่าเล็บพี่
ใช่เท่าเล็บพี่ นี่ยังมีเปลือกแขนเก่าติดอยู่เลยอ่ะทุกคนดูดิ กะเอ๋